สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพีพัทยาเจ้าเดิมใหม่แล้วนะครับ ปีนี้นะฮะแห่เทียนประโคนชัยนะฮะผมมาทำ YouTube อีกแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่อะไรนะฮะ
ผู้ใหญ่สำรวยใจอินครับ
ผู้ใหญ่สำรวยชัยอินซึ่งผมเคยสัมภาษณ์ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ครับ
ปีนี้เทียนวัดแจ้งสวยมากครับผู้ใหญ่ครับดูแล้วนี่ตอนนี้
ครับ
คือตอนนี้เรากำลังเตรียมเทียนตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้สัก4 ทุ่มแล้วนะครับ
ครับผม
ก็คือปีนี้ วัดแจ้งสวยจริงๆครับนะฮะยอมรับเลยนะครับเหน็ดเหนื่อยไหมฮะทำงานมา
เหนื่อยก็เหนื่อยพอสมควรครับ
นะครับก็เห็นเทียนออกมาแล้วภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
นะครับยังไงก็เราทำสู่ความสามารถแล้ว
ก็ครับผม
ไอ้เรื่องผลออกมายังไงเราก็ต้องยอมรับคำตัดสินนะ
อันนี้แล้วแต่ คณะกรรมการเข้าไป
แต่ยังไงก็ถูกใจประชาชนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมครับผม ครับ
อันนี้คือลูกหลานของชาววัดแจ้งทำเองไม่ได้จ้างใครมานะครับเพราะเมื่อกี้ผมก็สัมภาษณ์
ล้วนล้วน ล้วนล้วนๆเลยครับล้วนล้วน นะ
เพื่อนมาแล้ว
ครับ
น้องรุ่นน้องนะครับซึ่งผมก็เรียนอยู่วัดแจ้งเหมือนกันนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ผมอยากจะเชิญชวนนะครับว่าปีต่อๆไปมาชมเทียนพรรษาที่ประโคนชัยนะครับ เพราะว่า น้องๆอุบลน้องๆโคราชเลยนะครับนะฮะเราเป็นอำเภอเล็กๆ
ก็ มันเป็น ลำดับ3ของประเทศครับพูดถึงอำเภอประโคนชัยนะครับ
นะผู้ใหญ่บอกว่าลำดับ3ของประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
อันนี้คือเบื้องหลังเฉยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพรุ่งนี้สวยงามแน่นอนมีเป็นขบวนแห่เลยนะครับ
ครับผม
ผมอยากจะให้ผู้ใหญ่ฝากเชิญชวนหน่อยนะครับ
ครับผม ผมในนามผู้นำชุมชนนะครับต้องอยากจะเชิญชวนบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาชม ต้นเทียนจำพรรษาของอำเภอประโคนชัยให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
ไม่น้อยหน้ากว่าจังหวัดอื่นๆนะครับคืออำเภอประโคนชัยของเราเนี่ยจะเป็นอำเภอลำดับอยู่ลำดับที่3ของประเทศนะครับก็ถือว่า
ครับ เรื่องขบวนแห่เทียนใช่ไหมฮะ
แต่อำเภ อไม่ใหญ่นะครับแต่ความสมบูรณ์หรือว่าความพร้อมของชุมชนเราเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
ฮะ พร้อมเพรียงมาก แสดงว่าลูกบ้านนี่ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับครับผมสวัสดีนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ว้าวนั่นแหละนั่นแหละฮะ